สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ วันนี้นะคะเป๊กก็มีตลับสีผึ้งนะคะ เป็นตลับสีผึ้งของหลวงปู่หงษ์นะคะ วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ นี่ค่ะ นี่ ต้องบอกว่าได้มาอันนี้ก็คือซองเดิมๆจากวัดเลยนะคะ พร้อมใบฝอยนะคะ ตัวตลับสีผึ้งนะคะ เป็นโลหะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เป็นยันหนังจันนะคะ สภาพสวยนะคะ ตัวหนังสือไม่ล้มนะคะ ยังคมชัดอยู่นะคะ นี่นะคะ ยังมีผิวไฟตามซอกให้เห็นอยู่นะคะ ด้านในนะคะ ก็สีผึ้งยังเต็มอยู่นะคะ ไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นเมตตามหาบารมีเสา5นะคะ ออกปี 46 นะคะ มีนกสาลิกา1ตัวนะคะ อยู่ด้านในตลับเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านใดนะคะ สนใจสอบถามราคากันเข้ามาได้ที่ร้านพูนศรีพระเครื่องนะคะ คลิปนี้นะคะ เป๊กก็นำตลับสีผึ้งนะคะ ของหลวงปู่หงษ์นะคะ วัดเพชรบุรี จังหวัดสุรินทร์มาให้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะคะ เป๊กก็ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่องพูนศรีพระเครื่องให้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ